การที่เอาสิ่งมีชีวิตที่พิการมาอ้างว่าไม่มีผู้สร้างเนี่ยนะเหมือนอะไรรู้ไหมครับเหมือนกับการที่ท่านเดินไปในหมู่บ้านหนึ่งที่มีบ้านอยู่สิบหลังท่านเดินไปดูหลังที่หนึ่งถึงแปดเนี่ยสมบูรณ์สวยงามดีมีระบบไฟมีหลังคา มีประตูอะไรเรียบร้อยแต่ไปดูหลังที่เก้ากับสิบอ้าวปรากฏว่าหลังคาไม่มีประตูลูกบิดหายงั้นสรุปเลยแล้วกันว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีผู้สร้างบ้านสร้างตัวเองขึ้นมาด้วยตัวของมันเองถ้ามีคนพูดแบบนี้เนี่ยแน่นอนจะถูกมองว่าบ้าแต่กลับกันผมต่อให้เลยว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยของโลกพิการหมดแต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงดีเราจะพูดไหมครับว่ามีสิ่งมีชีวิตที่พิการอยู่ฉะนั้นสิ่งมีชีวิตไม่มีผู้สร้างมันเกิดขึ้นเองโดยไม่มีผู้สร้างผู้วางระบบไม่มีผู้วางระบบให้มันมีลูกหลานสืบต่อกันได้แน่นอนถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยบ้าพอๆกับบอกว่าบ้านสิบหลังสร้างตัวเองขึ้นมาโดยไม่มีผู้สร้างเพราะ ดี เอ็น เอ เนี่ยมีความซับซ้อนมากกว่าบ้านทั้งหลังอีกอาจจะเกิดคำถามแล้วทำไมพระเจ้าต้องสร้างมาพิการด้วยเพราะโลกนี้เนี่ยพระเจ้าสร้างมนุษย์มาเพื่อทดสอบไงครับการพิการก็ถือเป็นข้อสอบหนึ่งแต่ละคนจะได้รับข้อสอบไม่เหมือนกันมองในอีกมุมหนึ่งเนี่ยคนที่พิการมีโอกาสที่จะไปทำชั่วน้อยกว่าคนรวยกินหรูอยู่สบายแน่นอนฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะถูกทดสอบในรูปแบบต่างๆวิธีที่จะสอบผ่านก็ต้องทำตามบัญญัติของอัลเลาะห์พระเจ้าที่แท้จริงที่บัญญัติไว้ในอัลกุรอานและอัลกุรอานก็พิสูจน์ได้ว่ามาจากพระเจ้าและการพิการส่วนใหญ่ก็มาจากการฝ่าฝืนบัญญัติของพระเจ้าทั้งนั้นเช่นกินเหล้าเมาไปชนเสาไฟขาหักหรือมนุษย์ทำสงครามกันทิ้งนิวเคลียร์คนที่โดนรังสีก็รับผลกระทบทำให้พิการและอีกมากมายหลายสาเหตุที่มาจากการฝ่าฝืนของมนุษย์และทั้งหลายๆอย่างนี้คือบททดสอบที่มนุษย์ทุกคนจะต้องถูกสอบสวนและรับผลตอบแทนไปตามการงานที่ตัวเองได้ทำไว้ในโลกนี้